สวัสดีจ้าวันนี้พาเที่ยวเขา Durbach อีกแล้ว วันนี้ขึ้นอยู่ยอดเขาแล้วค่ะ เดินมาจากบ้านเลยเบิ่งดูวิวเขา สวยงาม สวยงามอีหลีค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์เนาะจ้าแต่ว่าอันคนบ่หลายมื้อนี้แต่บ่คืออันเมื่อวานเด้อเมื่อวานคนหลายหลายหลายแฮง มื้อนี้สิมืดๆแหน่ก็จังฝนมันสิตกนี่ แต่มื้อนี้เป็นตาย่างอยู่ค่ะบ่มีคนหลาย เมื่อวานอากาศดี มีแดดเนาะคนอันมันย่างหลายแฮง เขาเจ้าเพิ่นมาเบิ่งวิว อันนี้เป็นสวนองุ่นนะคะหมู่บ้านเพิ่นสิเฮ็ดไวน์เนาะเฮ็ดไวน์ขาย บนภูเขาอันที่เห็นหัวแม่นหยังค่ะสวนองุ่นทั้งหลายเลยนะ เจ้าเพิ่นเฮ็ด เห็นเหลียวเบิ่งอันโรงเรียนลูกอยู่หม้องอัน หลังเหลืองๆน้อยๆนั่นน่ะ เห็นแต่หลังคาโรงเรียนลูกชาย <laughs> งาม ใครมีเวลามาเที่ยวเบิ่งเด้อจ้า เดินชมเขา ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดงานเนาะก็นี่แหละค่ะ มาหาย่างเล่นสูดอากาศ ว่าสิขึ้นไปยอดเขาพุ่น มันเป็น Schloss Durbach เด้อจ้ะสิย่างฮอดบ่ตอนนี้เมื่อยแล้ว มาย่างผู้เดียวแต่ก็เมื่อยเดี๋ยวจะให้เห็น สิเห็นบ่ นี่ เห็นบ่จ้ะ อันนี้สิเป็น Schloss สิย่างฮอดบ่จ้ะ ยังอีกไกลอีกหลายโลอยู่ ย่างบ่ฮอดก็ไว้มื้อลุนเนาะ จ้าพอละผู้ใดว่างๆก็มาย่างเล่นเด้อจ้ะ Durbach วิวสวยๆงามๆ โอเคจ้า